ไปต่อไปไฮไลท์ของคลิปนี้ เวิร์นเวอร์มานาน เนี่ยฮะ Celine คริสต์มาสก็จะเป็น ถุงทอง เข้ากับคนที่มีความดับทองอย่างเรานะคะ เปิดมาก็ FC เดาออกไหมว่าเอซื้อรุ่นไหนมา สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Eddy Voyage 365 อีกครั้งหนึ่งค่ะ <laughs> Luxury Fashion and Travel YouTuber ที่มั่นโหนกที่สุดใน 3 โลก รีวิวแบบจริงใจ โดยไม่สนหลีสนแต่ใดๆ ทั้งสิ้นค่ะ <laughs> ก็วันนี้นะคะ FC ก็ได้ดู shopping vlog ของเอ็ดดี้ไปแล้วนะคะ ปีนี้ก็ บอกกับ FC ในคลิปที่แล้วเนาะว่าปีนี้ไม่อยากได้อะไรเลย ไม่มี passion อะไรเลย แต่แบบ อีดอกมาเต็มเลยอะ <laughs> ก็ขอโทษทีนะที่มาคลิปที่แล้วพาไปช้อปปิ้งที่ Celine แล้วแบบว่า ไม่ได้เปิดกล่องเพราะว่าวิดีโอมันยาวแล้วเนาะก็มาทำวิดีโอนี้นะคะว่า what I got for Christmas ก็ส่วนมาก ปีนี้ไม่ได้กล่องส้มมาเปิดให้ FC ดูเลยอะเสียใจเนาะก็ไม่เป็นไรก็รออยู่นะ รอ quota bag ของปีนี้อยู่อะเซลบอกว่าจะได้อีกใบหนึ่งแต่ก็ไม่คิดว่าจะได้หรอกนะก็เดี๋ยวมาเปิดในสิ่งที่เอสซื้อมานะ อันนี้ของขวัญที่ซื้อมาทั้งหมดซื้อด้วยตัวเองนะคะ ไม่มีใครสปอนนะคะ ซื้อให้ตัวเองหมดเลยทุกอย่างค่ะ เพราะว่าไม่มี sugar daddy ค่ะ เป็น sugar daddy ของตัวเองนะคะค่ะ ก็ ไปเริ่มกันเลยคาเฟ่คิสเน่คือตอนเนี้ยกำลังจะกลับไทยนะ ก็หาเสื้อยืด น่าจะลด 40-50%เขาไม่ได้บอกราคาเต็มมาอยู่ แต่ว่าเนี่ยตัวเนี้ยเหลือ1,000 กว่าบาทแก เวอร์วังมากของคาเฟ่คิซูเน่นะคะ ตัวแรก เสื้อยืด นี่น่ารักดี เป็นคนชอบใส่เสื้อยืดสีขาวอยู่แล้ว นี่ประมาณนี้ น่ารักปะน่ารักเนาะ cute มะ เรียบเรียบแล้วก็ตัวที่สองตัวนี้ อยากได้อยู่แล้ว เป็น สไตล์แบบว่า กระสีเรือนะฮะ แล้วก็มีนี่ด้วย อุ้ยผ้าดีมากเลย FC เนี่ยครับ Maison Kitsuné เอ็ดชอบเสื้อยืดยี่ห้อนี้อยู่แล้วนะคะ เป็นแขนยาวว่าจะเอาไปใส่เมืองไทย เพราะว่าตอนนี้ที่นี่ใส่ไม่ได้ที่นี่มันหนาวมากนะครับ ก็เป็น strap สี ดำปะวะหรือน้ำเงินเข้ม น่าจะดำ ดำนี่ ราคาลดเหลือ บอกแต่ราคาลดนะ 80 ยูโร 8432 ประมาณ 3,000 ได้อยู่นะ สวยดีเนาะ เป็นเสื้อแขนยาวเนี่ย แล้วก็มีโลโก้ รูปหมาจิ้งจอกน่ารักเชียว นี่ Mr. Porter ซื้อออนไลน์มันดีอย่างหนึ่งตรงที่ถ้าใส่ไม่ได้ส่งคืนโลด แล้วก็ เขาแพ็คมาดีมากเลยอะแพ็คอย่างนี้มาด้วยเห็นปะมี นี่มาให้ด้วยแบบโบเนาะ อันนี้ปัญญาอ่อนนิดนึงนะ แต่เราเป็นคนชอบกินกาแฟมาก แต่ว่ามีแก้วกาแฟ <laughs> ที่แบบอย่างเงี้ยเยอะมากแล้วก็ไม่ค่อยพกหรอกแต่ว่าชอบซื้ออะชอบมีอะอันนี้เหลือเท่าไหร่วะ อีดอกถูกมากเลย 20 ยูโร 800 บาท แต่มันน่ารักดีเนาะคาเฟ่คิสเน่เป็นแก้วที่แบบว่าแก้ว refill อะน่ารักดีอะ น่ารักไหม FC 800 บาท 700 กว่าบาท แล้วก็มีเปิดปิด แล้ว packaging ก็คือน่ารักมาก ชอบมาก ต่อไป แว่นตาสินะ เพราะว่า ไปเมืองไทยก็จริงๆแว่นกันแดดก็เยอะเนาะแต่ก็ไม่เป็นไรซื้ออีก เพราะยังไงก็ได้ใส่นะคะ อันนี้ packaging ของ Saint Laurent ก็คือเวอร์วังอลังการมาก FC นี่มีเขียนตรงนี้ว่า Saint Laurent นะคะ นี่ มีข้างใน engrave อีก Saint Laurent แล้วก็มี พวกนี้ อะไร ไม่มีอันนี้ให้หรออ๋อมีผ้าให้ด้วยข้างใน จึงอยู่ จึงจิต จะบอกว่ามันคล้ายๆกับทรงที่เอ็ดมีเลยอะแต่เรารู้สึกว่าเราใส่ทรงนี้แล้ว รอดหรือเปล่า เปิดหมวกให้ดู What do you think? ประมาณนี้ ประมาณนี้ ได้ปะ ทำให้หน้าเราดูบานปะวะ What do you think? I don't think I'm sure. I'm not sure about this one. I'm not sure ไม่รู้ว่ะอันนี้ไม่แน่ใจ ซื้อมาสองอันนะฮะ คิดว่าจะเก็บอันหนึ่งแว่นกันแดดอะแต่ซื้อมาสองอันพอเลือกไม่ได้นะฮะ ถ้าชอบทั้งสองก็จะเก็บทั้งสองเพราะราคาดีมาก มันลดจากแบบ20,000กว่าบาท500กว่า อันนี้ลด 40%นะ เหลือ 270 ยูโรคูณ 38 เข้าไปก็เป็นราคาไทยนะคะ ซึ่งอันนี้ อุ้ยเราใส่แว่นทรงเนี้ย เหมาะกับเรา โทษทีนะคะ มันจะมีreflect นิดนึงเห็นปะ มันคล้ายกับ Celine ที่เอ็ดมีไหมอะแอบคล้ายนิดนึงเนาะ คล้ายป่ะ FC เนี่ยแต่ข้างๆมันไม่เหมือน อันนี้ของ Saint Laurent ที่ซื้อใหม่นะคะ แล้วก็อันนี้ของ Celine ที่มีอยู่แล้วที่ซื้อจากเว็บ IG I am Glasses มันเหมือนกันไหม FC ควรเก็บมะ เรารู้สึกว่าเราใส่แว่นทรงนี้สวย อันนี้คือที่ซื้อใหม่นะคะ270เองไม่แพง อันนี้สวยกว่าเนาะ แต่มันมีความคล้ายเหมือนกันเนาะ ชอบอันนี้มากกว่า ยูทูบเบอร์ฝรั่งชื่อเจซูลูอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย นางเป็นเด็กแล้วนางก็มี Hermès หลายใบมาก <laughs> ไม่รู้ว่าชีทำอะไร for living เราอะเวิร์นเวอร์กับนาฬิการุ่นเนี้ยมานานมากแล้ว เรากำลังตัดสินใจอยู่ว่าเราจะซื้อ Pantin ของ Cartier หรือว่า คือไปลองดูนะ จะซื้อ Pantin ของ Cartier หรือว่าจะซื้อ Le Premier ของ Chanel ดี เรารู้สึกว่า นาฬิกาพวกนี้มันไปต่อไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราไปดูราคาในช็อปอะอย่างเรือนที่เอซื้อมาก็คือเรือนนี้แทนเทรนมันคือ La Première ใช่ปะ พอมาใส่แล้วรู้สึกว่าแอบเล็กไปนิดนึง แต่ว่าไม่เป็นไรกูจะใส่กูจะข่มขืนนาฬิกา ซึ่งเราไปดูช่องเจซูรูอย่างเงี้ยเราเห็นแล้วเราก็บอกเฮ้ยรุ่นนี้เราอยากได้มาต้องนานแล้วอะต้องมันหลักแบบ 4,000อะแสนกว่าบาทตอนนี้ราคาไปไกลมากราคาในช็อปนะคะ 6,100 ยูโร 6 4 24 ประมาณ 200,000 กว่า ซึ่งในนาฬิกาของ Chanel Cartier อะไรพวกเนี้ยเวลาซื้อมือสองมันไม่มีราคาเลย เราก็เลยแบบเฮ้ยไปดูเว็บออนไลน์พวก Vestiaire พวก eBay อย่างเงี้ยเราก็ได้มาในราคาที่แบบโอเคมาก อันนี้เราได้มาเลยค่ะแบบว่า พันกว่ายูโรอ่ะ ซึ่ง ลดลงมา จากราคาเต็ม 6 เท่าอ่ะ เราก็เลยแบบเอ้ยก็ซื้อข้างนอกดีกว่า แล้วเราแบบเราไม่ต้องการแบบ brand new อะไรเงี้ย คือเรามาใส่เล่นๆอ่ะ not even คือปกติเราดูเวลาเราดูที่มือถืออยู่แล้วเราไม่ดูนาฬิกาอะไรแบบอย่างเงี้ยมันเข็มเล็กๆ เราไม่ดูเลยด้วยซ้ำว่ากี่โมงกี่โมงเราแค่ใส่เป็น accessory เราก็เลยรู้สึกว่า พอซื้อมา เอ้ย แบบ touch แบบการสัมผัสแบบอะไรอย่างเงี้ยมันน่ารักดีนะ มันแบบมันมีความคุณภาพดี แต่เราไม่จ่าย 6,000 ยูโรกับนาฬิกานี้เด็ดขาดอะไรเงี้ย เราไปดูเปรียบเทียบ 2 แบรนด์นะระหว่าง อันนี้กับ Pantin ของ Cartier เราก็อยากได้อะไรเงี้ย พอเราไปดูราคาในช็อปก็ประมาณเนี้ย5-6,000 ยูโร แต่พอเรามาดูราคามือสองของ Cartier ไม่แย่เท่า Chanel ของ Cartier ก็ประมาณครึ่งหนึ่งอ่ะ2,000 กว่ายูโรแบบต่ำกว่าแสนอ่ะ ยังหาซื้อได้อยู่เราก็ ชอบทั้งสองแบบอะแต่รู้สึกว่าเราจริตแบบชะนีเนาะเรามีกระเป๋า Chanel หลายใบไงเราก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยถ้าซื้ออันนี้มันมา match กับ Chanel กระเป๋าแบบใส่สะพายกระเป๋า Chanel มันน่าจะเข้ากว่าก็เลยซื้ออันนี้มาแล้วมันใส่เป็น accessory ก็พอดีไปเจอน้องเจซูรูเนี่ยป้ายเราก็เลยจับอันนี้มา อีกอันหนึ่งซึ่งพอเอามาก็ชอบมากแต่รู้สึกว่าถ้าสายมันยาวกว่านี้มันจะสวยกว่านี้ แต่ว่าไม่เป็นไรฉันจะข่มขืนนาฬิกาก็ แบบชอบอะซื้อมาเป็น accessory รู้สึกว่า ทองในสมัยก่อนของ Chanel มันดูอลามมันดูจึ้งกว่าทองของ Chanel ในสมัยนี้ด้วย เยอะมากเลยฮะไปต่อไปไฮไลท์ของคลิปนี้ เวิร์นเวอร์มานาน เนี่ยนะฮะ Celine คริสต์มาสก็จะเป็น ถุงทอง เข้ากับคนที่มีความดับทองอย่างเรานะคะ เปิดมาก็ FC เดาออกไหมว่าเอซื้อรุ่นไหนมา FC ที่ติดตามเอสมานานๆน่าจะรู้แล้วล่ะว่าเอสซื้อรุ่นไหน เพราะเอสเวิร์นเวิร์กับรุ่นนี้มาหลายเพลาละแล้วแบบ พอมันขึ้นราคาแบบเป็นหมื่นอะไรเงี้ย ค่อยมาตัดสินใจซื้อก็อย่างนี้แหละเนาะมนุษย์เรา Dust bag Celine อลังการนะ สวยแล้วก็คุณภาพดี มันคือรุ่น one two three เทรง Triomphe นะคะ Vanity Case หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย Bucket Bag เนาะ น่ารักมากอะแก ก็ ชอบ monogram ของไอ้นี่อีกแล้วนะ แล้วแบบเป็นติ่งน้องลิซ่าเนี่ยเห็นแบบน้องลิซ่ามาเมืองไทยอย่างเงี้ย
Kissing and hope they cut us. But it ain't.
ก็เลย จัดมาค่ะ ใส่จะบอกว่าอันเนี้ยเห็นมันเล็กๆอย่างเงี้ยมันใส่ของได้นะเว้ยอะข้างในก็จะมีป้ายเห็นปะ Celine ป้ายหนังอยู่ข้างใน It Serve Quality มี engrave ว่า Celine แต่ว่าซิปแข็งมากแกรูดยากมาก cowhide โอเคนะ Quality ดี ตอนนี้ราคาตอนที่มันออกมาตอนแรกมัน650ยูโรเว้ย6 4 24 240,000ตอนนี้900ยูโร9 4 3 6 300,000กว่า เอ้ย 30,000กว่า ราคาแพงขึ้นเยอะมากอะไรเงี้ย แต่ว่าเออนี่แหละกระเทยตอนที่มันถูก ไม่เสือกซื้อซื้อตอนแพง ไอ้ส่วนของตัวสายก็สายค่อนข้างยาวนะครับ ปรับได้หลาย นี่ สูงเตี้ยต่ำ ใช้ได้หมด เพราะว่าสายเขาปรับได้ adjustable งานดีเลยงาน Celine นะคะ อลงอะไหล่ตะคงตะเข็บเลิศ เวลาอันเนี้ยจะซื้อเอ็ดคือจะเอาออกไปทานข้าวร้านอาหารมิชลินกับแฟนเนาะมันก็เก๋ๆดูเป็นแบบตอแหลดีของที่จะใส่มันก็ไม่ได้เยอะใช่ไหมก็มี power bank อันนี้ ใส่ได้ว่ะ แล้วก็ surprisingly ใส่คาวีของ Hermes ได้ ใส่ได้ ใส่ได้แล้วปิดได้ด้วยนะประเด็น แล้วก็ลิปสติกเนี่ยนะคะ แค่นี้ <laughs> แค่นี้ ลิปมันถ้าจะใส่ก็ใส่ได้นะของ Chanel นี่ ใส่ได้อยู่ ปิดได้เหอะ แต่ใส่ power bank กับกระเป๋าตังค์ได้happy ละ แต่ก็คือข่มขืน นี่ ปิดได้เว้ย แล้วดูไม่บวมเห็นป่ะ โอเคอยู่นะ FC เห็นป่ะ ปิดได้จริงๆ แต่ซิปเนี่ยต้องแก้ไขด่วนเลย ซิปแข็งเหี้ยๆเนี่ยค่ะข่มขืนกระเป๋าสุดฤทธิ์หวังว่าเพื่อนๆนะฮะ จะชอบคลิปวิดีโอ What I got for Christmas for myself นะฮะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง Eddy Voyage 365 ด้วย แล้วก็ที่บอกไปนะคะว่าเดือนมกราและกุมภาพันธ์ที่จะกลับประเทศไทยนะครับ สปอนเซอร์หรือยูทูบเบอร์ท่านอื่นที่อยากจะมา collab กัน ติดต่อ Eddy Voyage 365 มาได้ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย Have a nice day. Merry Christmas and Happy New Year, everyone. Bye. รับงานเอ็นค่ะ ติดต่อพรีเซนเตอร์สาวสวยได้ตามที่อยู่ที่ให้ไว้ด้านล่างนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ บาย